สวัสดีครับ ผม MRopal ก็หลังจากที่ผมหายไปถึง 10 เดือนเลยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ เหตุผลที่ผมหายไปยังไงก็ถ้ามีโอกาสจะทำให้ทำคลิปให้ดูก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าที่มาดูตอนนี้ผมก็ได้เป็นหน้าใหม่ทั้งหลายใช่ไหม ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมเผลอได้ไปเห็นรูปภาพรูปหนึ่งในเพจ รบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสิ เป็นรูปที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็น aquaman มานานแล้วนะครับ ซึ่งเราก็กำลังว่างๆแล้วก็กำลังมีไฟในการทำคลิปพอดี เราก็เลยทำการนำความต้องการของเขามาทำในคลิปของเรากันดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปของเราจะออกมาดีหรือไม่ดี ผลงานทำออกมาเป็นยังไงเนี่ย เราไปติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ในหัวผมเนี่ยผมออกแบบไว้ว่าต้องการให้เขาเนี่ยอยู่ใต้น้ำโดยที่เขานั่งอยู่บนหินแล้วก็ถือตีศูนย์ครับดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องทำ background เป็นใต้น้ำก่อน แล้วเราก็เอาหินเนี่ยมาใส่ไว้ภายในคลิปครับผม ซึ่งเราก็ใช้ยางลบเนี่ยลบเจ้าหินแล้วก็มาวางไว้ ตามด้วยตัวของเขาที่ไม่ได้ถือไม้กวาด ซึ่งเราก็ทำการลบไม้กวาดอย่างง่ายออกนะครับด้วยการใช้ selection แล้วก็ eraser ลบโง่ๆครับผม ซึ่งเนื่องจากว่าผมลบมันโง่ๆก็เลยมี green screen ติดมาด้วยนิดนึงเนี่ยผมเลยต้องใช้ยางลบมานั่งลบขอบทั้งตัวใหม่นะครับ เพราะว่าผมลืมว่ามัน select ยังไงนะครับ ก็เลยต้องมานั่งลบใหม่ทั้งตัวก็ใช้เวลาสักพักนึงเลยแต่ว่าก็ไปแล้วด้วยดีนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือเขาถือไม้กวาดไปใช่ป่ะ แล้วเราได้ลบทิ้งไปแล้ว เราเลยต้องไปหาอุปกรณ์มาใหม่ ซึ่ง aquaman เนี่ยเขาถือตีศูนย์ ซึ่งผมไม่สามารถหาตีศูนย์แบบของ aquaman เด๊ะๆได้ ก็เลยต้องไปหาได้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมเนื้อในแขนกับในมือที่มันแหว่งออกไป แล้วก็ไม่สามารถเอาตีศูนย์มาบังได้เนี่ย แล้วก็เติมเข้าไปเพื่อให้เขาถือตีศูนย์อยู่แบบนี้นะครับ และใช่ครับพ่อหนุ่ม aquaman ของเราเนี่ยครับผมยาวแต่ว่าคนในแบบที่ผมเอามารูปมาเนี่ยเขาผมสั้นนะครับ ซึ่งผมรู้เลยว่าผมจริงๆ aquaman มันยาวกว่านี้แต่ว่าผมหาไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้ผมประมาณนี้แล้วกันก็น่าจะเอามาใช้แทนได้เนาะผมว่ามันก็แทนได้นะ ซึ่งเมื่อเราได้ foreground แล้วเนี่ย เราก็เลยทำการเติม background ด้วยหน้าผาโขดหินปะการังอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้มันดูมีแบบไม่โดดเดี่ยวไม่อ้างว้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราเติมพวกนั้นแล้วเนี่ย เราจะขาดสิ่งมีชีวิตได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเติมสิ่งที่เรียกว่าฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผมนะชอบคุณงับ ซึ่งเมื่อเรานำองค์ประกอบทั้งหลายมารวมมาแล้วเนี่ย เราก็ถึงกระบวนการที่เราต้องนั่งแต่งสีนะครับ เพื่อให้หินหรือ background ที่เราเอามาทั้งหลายเนี่ย จากคนละที่ให้มันดูมีความเป็นที่เดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ 3 อย่างหลักๆ ก็จะมี exposure hue and saturation แล้วก็ color balance นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถอธิบายการทำงานของมันทั้ง 3 ได้ แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสหรือคนดูต้องการผมจะทำคลิปอธิบายให้นะครับ พอเราทำให้วัตถุแต่ละที่เนี่ยมันดูเป็นอย่างที่เดียวกันแล้วเนี่ยผมก็ต้องทำการเพิ่ม Shadow กับ Highlight ให้มันนะครับ ก็คือแบบว่าเงากับแสงกระทบวัตถุนะครับ เพราะว่าตัววัตถุเนี่ยมาจากคนละที่แน่นอนว่าไฮไลท์มันตอนนี้เนี่ยมันจะต้องไม่ถูกนะครับเราก็ต้องระบายให้มัน ซึ่งผมก็จะใช้ brush tool กับ Layer Mask นะครับในการระบายเงาให้กับมัน ซึ่งขั้นตอนการทำไม่ต้องพึ่งประสบการณ์นะครับ ยังไงก็ลองฝึกๆกันได้ ผมเองก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อย่างที่คุณเห็นในคลิปตอนนี้นะครับ ระหว่างที่ผมกำลังทำนะครับ ผมก็ได้เอะไปเห็นเจ้าโลโก้ของ Nike นะครับ ซึ่ง เห็นแล้วผมแล้วแบบไม่ชอบอ่ะ มันดูไม่เข้ากับบรรยากาศ ผมก็เลยไปเอาโลโก้ของ aquaman นะครับ มาเปลี่ยนกับโลโก้ Nike ให้มันเหมือนเป็นเสื้อตา aquaman อะไรอย่างนี้นะครับ เทพแห่งท้องสมุทรทั้งทีก็ต้องมีโลโก้เป็นของแบรนด์ตัวเองจริงว่าก็เลยมานั่งทำแบรนด์ให้กับเขานะครับ นี่ก็ใครสนใจมาติดต่อไปผมไปทำโลโก้นี้ให้ได้นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเราต้องการที่จะทำคอนเซ็ปต์เป็นโปสเตอร์หนังใช่ปะโปสเตอร์หนังมันจะขาดชื่อหนังได้ยังไงวะผมก็เลยไปเอาเลยเจ้าชื่อของหนังแล้วโลโก้นะครับมาแปะไว้ข้างหน้า แล้วก็ทำการเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่น Home is Calling ซึ่งเป็นหน้าปก เรียกว่าอะไรนั่นซึ่งเป็นโปสเตอร์ของหนังนะครับ จริงๆ แล้วก็รายละเอียดวันฉายภาพยนตร์ฉายที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านล่าง มันจะได้มีความเป็นแบบเป็นโปสเตอร์นะครับ ซึ่งระหว่างที่ผมกำลังทำโปสเตอร์เนี่ยผมก็ไปมอง background แล้วรู้สึกว่ามันแบบ background ไกลๆอ่ะมันดูแบบไม่มีอะไรอ่ะมันเคว้งอ่ะเราเป็นเจ้าสมุทรเราเป็นเจ้าเมืองแล้วเว้ยผมก็เลยไปหารูปเมืองแล้วก็รูปฝูงปลานะครับมาใส่ background เพื่อให้มันดูมีความเป็นแบบมหาสมุทรที่ดูยิ่งใหญ่อลังการหน่อยนั่นเอง แล้วก็ทำการแต่งแสงข้างบนให้มันเข้มขึ้นเนี่ยเพราะว่าเริ่มที่ผมรู้สึกมันอ่านเจ้า Home is Calling ไม่ออก แล้วก็มีไอเดียจะเอาโลโก้ของ Facebook มาใส่ด้วยแต่ว่า ไม่สวยก็เลยไม่ออกก็เลยเอาออกนะครับ หลังจากเราแต่งรูปเสร็จแล้วผมก็ทำการเข้า Camera Raw นะครับ เพื่อเข้ามาแต่งสีแต่งแสงขั้นสุดท้ายแล้วก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นด้วยความพอใจที่ผมมาพอใจส่วนตัวเจ้าของรูปไม่รู้ว่าเขาพอใจไหมผมทักไปถามเขาในเฟซเพื่อขออนุญาตทำคลิปเขาก็แค่อนุญาตแต่ไม่ได้รีวิวอะไรเลยนะครับ มาเสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ารูปที่เราทำออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปขึ้นรูปปุ๊บ เป็นไง ก็สำหรับผมมันเป็นรูปที่ผมค่อนข้างพอใจนะครับ พอใจว่ามันก็ผมมามองว่ามันสวย รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ดีขนาดนั้นนะครับ รู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าผมทำได้แค่นี้ในตอนนี้เนี่ย เพราะว่าตอนทำผมรีบด้วยนะ ก็ผมหวังว่าคนดูจะชื่นชอบนะครับ ผมทำคลิปประมาณนี้เนี่ย ผมก็ชอบทำคลิปประมาณนี้นะ แต่ว่าผม ค่อนข้างขี้เกียจตอนตัดต่อเว้ยคือมันก็มีความท้อนิดนึงนะครับมันไม่มีคนดูเนาะ แต่ว่าผมก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็ <laughs> รีวิวไว้ใต้คลิปพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบผมชื่นชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากได้รูปแบบนี้ก็สามารถส่งรูปมาให้ผมได้ทาง Facebook ไม่ก็ IG เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว See you คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า